สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในช่องเบสตกทุกอย่าง วันนี้ก็มาตกกุ้งอีกเช่นเคยครับวันอาทิตย์ พอดีวันนี้ ไม่ได้ไปตกกระพงก็เลย มาตกกุ้งช่วงเย็นสักชั่วโมงสองชั่วโมงดูครับว่าจะเป็นยังไง ไปติดตามชมกันได้เลยครับ กุ้งกุ้ง วัดเลย วัด วัดเลย วัดเลย วัด วัด เออ ล้างขึ้นล้างขึ้นใจเย็นใจเย็น ขอ กล้ามนะระวัง อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเก่งว่ะเฮ้ยมีคนเก่งว่ะเฮ้ย นี่ ราชมนต์ตัวที่สอง ตัวที่สองครับผม ตัวที่สองครับกับหัวเชื้อนากาโมระนี่ทีเด็ด เกินไปว่ะเฮ้ย เกินไปตัวที่สามแล้วว่ะดูดิดูดิ โอเคเป็นไงล่ะอือหือเอาเรื่องจ้า
走回去了。
มันจะกุ้งเกี่ยวเลย เหมือนกุ้งเลยวะ ชิ้นนี้ได้ ตัวแรกครับ โอ้โห หนึ่งศูนย์สามโอเค เจ็ดเก้าแปด ล้างถึงไหมวัด เอ้ย โอเคเฮ้ย เกินไปป่ะเฮ้ย
อยากกินขนมแล้ว
โอเค เอากล้องไปให้ด้วยนะ
แปดสิบแปดได้นะฮะ แปดสิบเก้าสิบได้นะฮะ
เมื่อกี้หนูว่าเก้าแปด
กุ้ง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  ล้างไว้ล้าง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 ออกไม่ล้างตามล้างออกโอเค เออ ใจเย็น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  งัดขึ้นงัดขึ้นงัดสวนอ่าฮะ มันผิวมันตัวเล็กมันผิว โอเค เฮ้ยเกินไปว่ะ มันเล่น
จองแต่จะโกง
เห็นไหมมันเล่น อ๋อ
เบียร์
บอครับ เดี๋ยวกันยกแล้ว
หนูว่าจะถามว่าถ้ามันกินแล้วมันจะ
โอ้ยลอยกับบ่ลอยเนาะ
ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด ร้อยหรือเก้าเก้า
เป็นไปได้ เป็นไปได้ที่อาจจะเป็นอย่างนั้น
<laughs> หมดเวลาแล้ว ครับก็วันนี้เราก็ ตกกุ้งเสร็จเรียบร้อย ก็วันนี้ไม่เป็นที่น่าพอใจครับตกไปสามชั่วโมงผมได้กุ้งไปหกตัว ส่วนนัดได้ไปเจ็ดตัวครับวันนี้เราก็แพ้อีกแล้วครับทุกครั้งที่มาด้วยกันแพ้ตลอด ก็เดี๋ยว <laughs> ฝากกดติดตามกดหัวใจให้หน่อยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับผมขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ